ครับสวัสดี FC สู่ผู้สุคนครับมื้อนี้ลุงหลอดมาสรุปผลบั้งไฟบ้านหนองบัวบานนะครับผมมาวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับบั้งที่หนึ่งถ้ำยุ่นนะครับถ้ำยุ่นบั้งที่หนึ่งพร้อมนะครับช่างบตีได้สี่ร้อยห้าสิบคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่สองเทพไก่น้อยนะครับบั้งที่หนึ่งนะครับเทพไก่น้อยมาสองบั้งถ้ำยุ่นก็มาสองบั้งห้าสิบห้าสิบวิได้สามร้อยห้าสิบห้าคะแนนเจ้าเกิบนะครับบั้งที่สามโดเจริญสร้างกับบตีบ่แม่นบ่ตีนะครับบ่มีผู้ใดมาเปิดให้นะครับก็เลยบ่ได้ตีไฟออกลมนมหลายแพ้เลยนะครับหรือลำกับบ่จักนะครับหนึ่งร้อยสามสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สี่แอดเทวดานะครับแอดเทวดาหนึ่งนะครับแอดเทวดาบั้งที่หนึ่งนะครับแอดเทวดาก็ไปสองบั้งนะแปดสิบ ยี่สิบได้สามร้อยห้าสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับผมบั้งที่ห้าสราชวงศ์ห้าสิบ เก้าสิบห้าได้สี่ร้อยสามสิบห้าคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่หกทำยุนสองนะครับสร้างบอตีได้สามร้อยเจ็ดสิบคะแนนเจ้านะครับบั้งที่เจ็ดศรีธนนชัยนะครับสร้างกบตีได้สองร้อยสามสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่แปดสับสุวรรณนะครับสามสิบ หกสิบได้สามร้อยสี่สิบคะแนนเจ้านะครับบั้งที่เก้าหงขาวนะครับหกสิบ เก้าสิบได้สี่ร้อยยี่สิบสามคะแนนผ่านนะครับบั้งที่สิบฟ้าหลังฝนนะครับยี่สิบ สี่สิบได้สี่ร้อยห้าคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับฟิวไปเบิ่งกันนะบั้งที่สิบเอ็ดแอดเทวดาสองนะครับแปดสิบ ยี่สิบได้สามร้อยเจ็ดสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สิบสองเทพไก่น้อยสองนะครับเทพไก่น้อยบั้งที่สองแล้วสร้างกบตีได้สามร้อยสี่สิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สิบสามโดเจริญสองนะครับสร้างกบตีสงสัยว่ามีคนอ่าเชียร์เท่าใดนะครับผมได้สามร้อยห้าสิบห้าคะแนนเจ้านะครับสิบห้าบั้งที่สิบห้าจอมหยุดช่างก็ไม่ตีนะครับได้สามร้อยยี่สิบคะแนนเจ้านะครับบั้งที่สิบหกสับสุวรรณนะครับสามสิบ หกสิบได้สี่ร้อยหกสิบห้าคะแนนผ่านนะครับผมอ่ะ <coughs> ที่แรกก็เห็นเขียนสพรพิมลนี่นะครับในไลน์นะครับแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นสับสุวรรณนะครับแล้วก็โบหูคือกันนะครับผมมากับอาจจะเป็นทีมงานเดียวกันก็ได้ผู้ใดหูข้อมูลลึกจริงก็แจ้งหลอดมาละกันนะครับในกลุ่มไลน์ลุงหลอดเพิ่นเขียนซับสุวรรณนะครับสามสิบ หกสิบได้สี่ร้อยหกสิบห้าคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับผมดีใจน้ำผู้โชคคุ้มหมานผู้บ่หมานกระจังเลยนะครับมื้อนี้แต่บั้งไฟก็บ่ได้ถือว่าผ่านหลายนะครับบ้านนี้นะครับบัวงามผู้ใดก็ถือกำมานนะครับผมบั้งไฟบ้านนี้นะครับด้านบ้านหนองบัวบานนี่นะครับผมผ่านแค่ห้านะครับตายห้านะครับผ่านห้าตายห้านะครับเจ้าหกนะครับผมอ่ะซ้ำกันซูซีนะครับผมเขาถือจังมันเขาบ่ถือกระจังหากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับผมเพราะว่าข้อมูลนี้ลุงหลอดกล่าวมาจากทางกลุ่มไลน์อีกที่หนึ่งนะครับลุงหลอดบ่ได้เข้าสนามเองเนื่องจากว่าสิไปเตะบอลนะครับเตะฟุตบอลเครื่องแรกเขานำอยู่ สามศูนย์ นะครับเครื่องหลังตีเสมอ สามสาม นะครับผมเหลือสองนาทีสุดท้ายเขายิงสองลูกรวดซ้ำโอ้ยนะที่แรกก็โมเมนตัมฟังมาลุงหลอดกำลังบุกกำลังสิได้ประตูหลายครั้งหลายค่าเพราะบ่ได้แค่นั้นละนะครับผมเอ้ยสองลูกรวดเลยสองนาทีสุดท้ายนะครับผมเอาว่าเรื่องเมืองไฟไปเรื่องฟุตบอลเสยนะครับหากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูงขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ